เขาอาจจะกำลังเคลียร์ทางอยู่นิดนึงครับ ไม่ได้ขาดอะแต่ว่าเขาก็กลัวข้างบนมันหล่นลงมาใส่อะ มีหมู่บ้านที่รถไปถึง แล้วเขาบอกว่าเขาสูงที่สุดในโลก เราจะไปส่ง Postcard กัน นี่เป็นจุดที่เราจะมาส่งไปรษณีย์นะฮะ ที่สูงที่สุดในโลก นี่โอเค โอ้โห นี่ส่งหาเมียด้วยอ่ะ ใช่ ส่งรูปพระให้เมียเลยครับ เป็นพระที่สูงที่สุดในโลก แล้วก็บอกว่าใจเย็นๆ Can I set to international? ต้นมาดูแล้ว พี่คิดว่าอะไรอ่ะ มีความเป็นไปได้นะ
อุ้ยนี่ของดึกดำบรรพ์เหรอเนี่ย
เออ น่าจะโบราณอ่ะ เพราะว่านี่น่าจะเป็นสัตว์เซลล์เดียวใต้ทะเล อี พี นี้ครับเรายังอยู่ที่เดิมที่คาซ่าเพิ่มเติมคือพี่ต้นกลับมาแล้ว หลังจากไปจำศีลมาหนึ่งวัน
พักเต็มที่เลยวันหนึ่งจะไม่กินเอาด้วยจริงๆแล้วนอน
ไม่โทรหาผมหน่อยจะได้เอาไปพลิกตัวให้
กลัวเป็นแผลกดทับอ่ะ
เมื่อวานเราสูง สี่พัน เมตร วันนี้เราต้องทำลายสถิติครับเจมส์เอาสัก สี่พันหกร้อย แล้วกัน ที่ที่เราจะไปเนี่ย มันจะเป็นเส้นทางในรูทที่ สอง ของการมาพักที่คาซาที่สปีติวาเล่เนี่ย มันมีหมู่บ้านที่รถไปถึง แล้วเขาบอกว่าเขาสูงที่สุดในโลก หมู่บ้านคอมิก เราจะไปส่ง Postcard กัน ผมเตรียม Postcard มาให้พี่ๆแล้ว
ผมจะส่ง Postcard กลับไปหาลูกชายของผม
ผมจะส่งไปหาลูกสาวผมสองคน พี่ส่งหาใครครับ
พี่ไม่มีใครส่ง
ผมจะพกกลับไปเพราะว่ายังไงเราก็กลับไปให้เขาได้อยู่แล้ว
อ๋ออยู่
เพราะกว่าจะถึงเราน่าจะถึงก่อนอยู่แล้วก็อีกสามสี่วัน
เออ
มัน
แล้ว
มันต้องมีสแตมป์สแตมป์จากเลขโค้ดที่เขาส่งตรงนี้
ใจอะพี่เออ
แค่นั้นคือความภูมิใจของคุณละผมบอกเลยพวกคุณปล่อยวางอย่าไปยึดติดกับอะไรทั้งสิ้น
มันเป็นความทรงจำ มันเป็นประสบการณ์ นี่คือ experience ในรูทเนี้ยเขาจะมีที่เที่ยวก็คือพระพุทธรูปที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเขาที่หมู่บ้านลังซา
ครับ
แล้วเขาบอกว่าบ้านฮิกคิมตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่เขาไปตามหาฟอสซิลที่พิสูจน์ว่าที่แห่งเนี้ยเคยเป็นทะเลมีฟอสซิลหอยอยู่ ไปไปถึงไป
ไปไปดูใหม่ๆไปไปทุกขับรถ
ไปครับเดินทางกันดีกว่า
ชอบคำว่าเราอ่ะคำว่าเราอ่ะไปบ่อยๆนะ
ลูกพี่
ลังซาวิลเลจมันต้องไปทางนี้แต่ว่าเหมือนกับมันต้องปิดถนนผมก็เลยจะลองดูว่ามันมีทางอ้อมที่มันไปได้ไหม ไปทางนี้ก็ได้เหมือนกัน งั้นเราไปทางนี้แล้วกันแล้วไปฮิกกิมก่อน คือทางนี้มันปิดนะฮะเราคงไปทางนี้ก็แล้วกันขึ้นไปให้ถึงหมู่บ้านฮิกคิมแล้วค่อยเลี้ยวไปลังซาเราคิดว่าเราจะไปทางที่ตัดตรงไปได้เพราะเราเห็นรถสวนออกมาเก้ากิโลจะถึงพระพุทธรูปแล้วเราค่อยวนกลับมาหมู่บ้านที่มีตู้ไปรษณีย์ฮิกคิม คือทางที่เราแยกมาเนี่ยมันก็ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็มาได้ครับแต่ถ้าเป็นรถยนต์นี่ก็อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่ามันมันมีก่อสร้างถนนอยู่ตลอดทางเลย เขาอาจจะกำลังเคลียร์ทางอยู่นิดนึงครับก็เอาไม้กั้นเลยยังไปไม่ได้
ขาดอีกแล้วเหรอ
ไม่ได้ขาดอะแต่ว่าเขาคงกลัวข้างบนมันหล่นลงมาใส่อะเขาก็เลยกั้นไว้ก่อน ฝั่งโน้นหิมะตกหมดแล้วนะ
แย่แล้ว
หิมะตกหมดเลยข้างหลังโน้นอะ
แย่แล้ว
สรุปว่าไปไม่ได้นะครับต้องย้อนกลับนะฮะแต่ว่ามันไปอีกทางหนึ่งได้ครับแค่อ้อมหน่อยไปเราย้อนกลับดีกว่า ตรงนี้วิวแบบสวยมากเลยครับคือเราจะมองเห็นเนี่ยเป็นวาเล่และด้านบนเนี่ยหิมะตกอยู่นะครับยอดเขาเนี่ยที่ขาวๆเนี่ยมีหิมะตกอยู่ ฝั่งเนี้ยมองไปเนี่ย เหมือนแบบ ยูทาห์หรือแกรนด์แคนยอนหรืออะไรอย่างเงี้ยจะ สี่พัน เมตรแล้วครับ จะสูงแซงเมื่อวานแล้วครับ
ถ้าพี่ไม่บอกผมจะเฉยๆนะ แต่พอพี่บอกปุ๊บผมจะมีอาการทันทีเลย
ทางไปหมู่บ้านฮิกคิมครับไปตู้ไปรษณีย์ที่สูงที่สุดในโลกแล้วก็ไปหมู่บ้านที่ถนนเข้าถึงที่สูงที่สุดในโลกก็คือคอมิกไปไปถึง อนุสาวรีย์ ของท่านอยู่บนนี้เลย ตรงนี้มองไปเห็นเมือง ข้างล่างเลยครับนั่นคือเมืองคาซา ที่เรามานอนนะฮะเส้นทางมาที่บ้านฮิกคิมหมู่บ้านคอมิกหมู่บ้าน ลังซาเนี่ย ถนนเนี่ยสู้กับทางไปหมู่บ้านชิกชัมไม่ได้นะครับทางนั้นเนี่ยถนนดีกว่าแต่ทางเนี้ยถนนเนี่ยสวยสูงชันเป็นหน้าผาเป็นแคนยอนแล้วก็ สูงกว่านะครับ เป็นไอซ์แลนด์แล้วอะ feeling อะ
หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ
เออไอซ์แลนด์มันจะเป็นเนินๆอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเขาเขียวๆเข้มๆอย่างเงี้ย
แต่อย่างนั้นมันเขียวได้ไงวะในเมื่อมันน้ำตาลมาอยู่เรื่อยเลยอะ
เออมันดูเหมือนดินมันดีพี่เนี่ยมันดินมันดำพี่ มันไม่ได้เป็นหินละตรงนี้คือหมู่บ้านฮิกคิมเราขึ้นมาถึงหมู่บ้านฮิกคิมแล้วตรงเนี้ยมีคุณลุงเขาเก็บฟอสซิลเดี๋ยวอาจจะตามหาหลังจากนี้แล้วก็มีตู้ไปรษณีย์เมื่อกี้ผ่านตู้ไปรษณีย์มาแล้วเดี๋ยวเรามาส่ง Postcard กันแต่เราต้องไปต่ออีก เจ็ดจุดหนึ่ง กิโลเพื่อไปให้ถึงบ้าน
เท่าไหร่เท่าไหร่นะ
บ้านลังซา ฮะ
เท่าไหร่นะ
เจ็ดจุดหนึ่ง
อ๋อฟังเป็นเจ็ดสิบเอ็ดบอกเฮ้ย ไม่น่าจะได้มั้งเจ็ดสิบเอ็ด
หูเริ่มไม่ดีแล้วนะความสูงทำให้พี่หูไม่ดีนะเนี่ย
ฮะ ใช่ใช่
สี่พันสองร้อยยี่สิบเจ็ด
จอดไม่ได้เลยจอดปุ๊บมึนปั๊บเลยอ่ะ
ในระหว่างที่ผมยืนฉี่อยู่เมื่อกี้นะครับก็ได้พบกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ผมคิดว่าน่าจะใช่ที่เมืองฮิคิมเนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีฟอสซิล ที่เป็นฟอสซิลของสัตว์ทะเลอยู่นี่ นี่น่าจะใช่ ฟอสซิลของสัตว์เซลล์เดียวที่เป็นหอยพี่ต้นมาดูแล้วฟอสซิลที่คิดว่าอะไรอ่ะ กิ้งกือ มีความเป็นไปได้นะ
ไอ้นี่เปล่าวะ
หืม
เปลือกมะขามเทศเปล่าวะ
อือ แต่เขาบอกว่าเมืองเนี้ยจะมีหินมีหินแล้วก็มีไอเนี้ยกลมๆอย่างเงี้ย
เหมือนเปลือกมะขามเทศอยู่นะ มันจะมีเยอะขนาดเห็นได้อย่างนี้เลยเหรอวะ
หลายก้อน
ไหนฟอสซิล
นี่ไง
จับขวา
อุ้ยนี่ของดึกดำบรรพ์เหรอเนี่ย
เออน่าจะโบราณอ่ะเพราะว่านี่น่าจะเป็นสัตว์เซลล์เดียวใต้ทะเลหอยอ่ะชนิดหนึ่ง
ฟอสซิลที่เราบังเอิญเจอข้างทางเนี่ยนะครับเป็นเปลือกหอยที่มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าฟอสซิลแอมโมไนต์เป็นฟอสซิลของสัตว์ทะเลที่สูญพันธุ์ไปแล้วประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปี ก็บ่งบอกได้นะครับว่าเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยเคยอยู่ใต้ทะเลมาก่อน ซึ่งเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยเกิดจากการชนกันของแผ่นเปลือกโลกอินเดียที่เป็นแผ่นเปลือกโลกบนทวีปและแผ่นเปลือกโลกยูเรเชียที่เป็นแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรผลจากการชนกันเนี่ยนะครับก็ทำให้เกิดการยกตัวขึ้นอย่างรุนแรงบริเวณที่เกิดการชนกันก็เกิดเป็นที่ราบสูงทิเบตและเกิดเป็นเทือกเขาหิมาลัยทำให้บนเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยนะครับเราสามารถเจอฟอสซิลของสัตว์ทะเลได้แบบนี้นี่เองครับ
เอาไปเอากลับบ้านไปเนี่ยอ่ะอย่างน้อย
ทำสิ่งมีค่าของโลกพัง
โอเค อ่ะพี่ต้นเอาไปฝากตาหยีผมจะไปฝากตาหยีนะครับตาหยีชอบหินนี้ผมเจอฟอสซิลดึกดำบรรพ์นับล้านปีบนยอดเขาที่เป็นซากของหอยโบราณ
คุยกันก่อนนะ
จะไปให้ตาหยี
คุยกันก่อนนะว่าถ้าศักดิ์สิทธิ์แล้วต้องกลับมาคืนมึงกลับมาคนเดียวนะ
หอยเนี่ยนะ
ใครจะไปรู้หินหยิบตามวัดยังต้องกลับไปคืนเลย
แต่มันเปราะบางมากนะ
ได้ละฟอสซิล
ทำไมมันช่างเปราะบางเหลือเกิน
พี่ตูนก็มา
ระหว่างทางที่เราเดินทางไปหมู่บ้านลังซาเนี่ยนะครับเราจะต้องไต่ความสูงประมาณ สี่พัน เมตรขึ้นไปครับ สองข้างทางเนี่ยเราจะเห็นต้นหญ้าแล้วก็ต้นไม้เล็กๆเนี่ยขึ้นอยู่เต็มไปหมดเลยครับซึ่งจะแตกต่างจากบริเวณเมืองคาซาและบางเนินเนี่ยนะครับเราสามารถเลี้ยวรถลงไปได้นะครับจะเห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาเห็นภูเขาหิมาลัยทางด้านหลังที่ปกคลุมไปด้วยหิมะที่มีความสูงกว่า หกพัน เมตรเป็นจุดที่เราสามารถลงไปจอดถ่ายรูปได้นี่คือเสน่ห์ของการขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวเพราะไม่ว่าจะตรงไหนเราก็สามารถเลี้ยวลงไปเสพบรรยากาศสองข้างทางบริเวณนั้นได้ครับ
ตอนนี้เราขึ้นมาจอดชมวิวครับ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาหิมาลัยข้างหลังนี่เป็นยอดสวยมาก มัวแต่จอดถ่ายรูปวิวสวยๆขี่เล่นกันฮะยังไม่ถึงพระเลยไปไปให้ถึงพระใหญ่กัน ตอนนี้เรามาถึงแล้ว
นี่ถึงแล้วเหรอ
พระใหญ่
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 อย่าทำนะครับ
สวยมาก
อ่าเราเข้า Spaceship
ผมทำให้ดูแล้วว่าขึ้นได้ไหม
Cafe กันก่อนดีกว่า
ไม่ได้
เติมชัยกันสักหน่อยมาตรงพระใหญ่นะครับ ไอ้ที่สวยก็น่าจะไม่ใช่พระใหญ่น่าจะเป็นคาเฟ่อันนี้เอ้เด้ Spaceship เฮ้ยสวยพี่ต้นสวย ตัวแก่มาแล้ว ร้านกาแฟของเราวิวดีมากครับ Spaceship Cafe เขาข้างหลังด้วยนี่สวยมาก มุมตรงนี้กลายเป็นมุมที่สีสันสดใสฮะ Spaceship Cafe เนี่ยสวยตรงพระใหญ่เนี่ยก็โอเคแหละมาแล้วก็ต้องเดินไปดูเขาบอกว่าพระองค์เนี้ยดูข้างหลังแล้วก็เป็น setting ภูเขาเนี่ยจะว้าวมากเพราะว่าองค์ท่านเนี่ยจะแบนๆหมู่บ้านลังซาจากพระใหญ่เนี่ยนะครับ มุ่งหน้าไปหมู่บ้านคอมิกที่สูงที่สุดเนี่ย โหทางมันแบบสวยมากเลยอะ มาถึงแล้ว The highest village in the world connect with motorable road ก็คือหมู่บ้านที่เชื่อมกับถนนที่เราสามารถมาถึงได้ เจ๋งมาก หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่ tourist มากครับ คือทุกคนก็ต้องขึ้นมาเนี่ย ผมว่ามันไม่ค่อยชิลเท่าไหร่ คือถ้ามาแล้วเจอแต่เนี่ย คนเยอะๆอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยโอเคอะผมว่าเราลงไปที่หมู่บ้านอีกอันหนึ่งเลยดีกว่า ลงไปดูข้างล่างดีกว่าว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เรา ลงมาจากจุดที่เป็นเอ่อ checkpoint อะไรตรงเนี้ยในหมู่บ้านคอมิกยังอยู่ในหมู่บ้านคอมิกเหมือนเดิมนะครับ ว่าเราจะลอง มีน้ำลงร้อนอะไรไหมให้เรากินไหมเราก็กะว่าจะทำอาหารกินง่ายๆพวกมามุกมาม่า ถามเราดูก่อน Hello
กูนึกว่าจะเล่นกับกู
Hot water ไม่รู้เรื่อง
ไม่มีสิทธิ์รู้ โอเคเขาบอกว่า
ไม่มีทางเข้า
เขาบอกว่าให้กินขี้ตรงนี้ไปก่อน
ไม่มีทางเข้าอ่ะ
ไม่เข้าใจเห็นป่ะอ่า
หรือทางเข้ามันอยู่ตรงนี้วะ Open
कादा में गया कादा
คาซ่า
कादा गया कादा पूजा में
เขาไม่น่าเปิดนะ ไม่มีคนอยู่ ดูมันก็เหมือนไม่มีอันไหนเปิดนะ ไปฮิกคิมดีกว่าหมู่บ้านฮิกคิมแล้วกันหมู่บ้านนี้ไม่สำเร็จครับ คือไม่มีอะไรเปิดเลยครับ ก็เลยเราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไปส่ง Postcard แล้วก็ ลงไปกินข้าวในเมืองไหม
ดีครับพี่
เออน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดของเราแล้ว
ถูกต้อง
อันนี้เป็นจุดที่เราจะมา ส่งไปรษณีย์นะฮะที่สูงที่สุดในโลกโอ้โหนี่ส่งหาเมียด้วยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะ ส่งรูปพระให้เมียเลยครับเป็นพระที่สูงที่สุดในโลก แล้วก็บอกว่าใจเย็นๆ
ถ้าใจร้อนเมื่อไหร่ให้พลิกดูอีก
ให้พลิกดูอีกด้านหนึ่ง นะเวลาจะบ่นจะบ่นอะไรก็
ดีกว่าพี่ก็มีแต่พระครับ
ธรรมะธรรมโม
ธรรมะคุ้มครอง
ที่ไรไปกินข้าว
สองโมงถึงสี่โมงมันเปิดเนี่ยดูดิ แต่มันจะหาจากไหน Can I send it to international Thailand? Cannot. Can I have a stamp then? Uh, no. Can I send it to international Thailand? No. โอเค คือจุดนี้นะฮะ เป็นจุดที่ เราเนี่ยมาดูได้อย่างเดียว ส่งก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ไม่เป็นไร เราเขียนไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปส่งข้างล่างก็ได้ ข้างล่างมันน่าจะมี post office ที่มีสแตมป์ส่ง international ได้ ลงมาในเมืองดีกว่า
ใช่
ใช่
อ๋อ
หิวข้าวแล้วสามโมงแล้วกูจะกินช็อกโกแลตแล้ว เนี่ยส่งไม่ได้
บอกว่าพี่ต้นมันคือตัวซวยพี่ต้นไม่มาส่งได้เว้ยเมื่อวานพี่ต้นไม่มาทุกอย่าง perfect เลยพี่ลี่บอก
แม่มันมีแต่เรื่องน่าผิดหวังนะครับวันนี้ อันที่จริงแล้ววันนี้นี่นะครับ เราพูดคุยกับเจ้าหน้าที่เขาไม่ค่อยจะรู้เรื่องเท่าไหร่ เพราะว่าลงไปถามคนข้างล่างมาครับ เขาบอกว่าถ้าเราต้องการจะส่ง Postcard จากจุดที่อยู่ที่สูงที่สุดตรงนี้ ถ้าเป็นคนต่างชาติแบบเราแล้วจะส่งข้ามประเทศเนี่ยไม่สามารถทำได้ สิ่งที่ทำได้ก็คือ ขอให้เขาเนี่ยเอาตราประทับจากจุดที่อยู่สูงที่สุดในโลกแห่งนี้ ประทับลงบน Postcard ของเรา แล้วเราก็นำ Postcard เนี่ยนะครับไปส่งที่บริเวณไปรษณีย์ที่เมืองคาซ่ากลับไปยังประเทศของเราเนี่ยสามารถทำได้ครับ เสียดายจริงๆเลย เอาไว้คราวหน้านะครับ หรือใครที่ผ่านมาผ่านไป ก็อย่าลืมนำ Postcard ขึ้นมา แล้วก็มาประทับตาบริเวณตู้ไปรษณีย์แห่งนี้ครับ
นี่คือก่อนที่จะลงฮะ เราเห็นเป็นเขียนป้ายว่าคาเฟ่ restaurant แล้วก็ open เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่า ณยอดดอยที่สวยงามแห่งนี้ จะมีร้านอาหาร หรือเขาเราต้องการแค่น้ำร้อนอ่ะ เพื่อต้มมาม่า
มันเขียนว่า open ก็จริงพี่ แต่ว่าป้ายที่มันล้มอยู่มันบอกว่า only Friday นะ
ก็เนี่ยวันศุกร์ น้ำร้อนไม่มีกินเปล่าๆไปละ
เป็นไงพี่เอก
มันเหมือนบ้านเก่า วัดเก่า
มันเหมือนวัดเก่าว่ะ
พี่เอกอีกแล้วครับ
ท่านผู้ชม
พี่เอก
อันนี้ห้องครัวพี่
พี่เอกอีกแล้วครับ
ใช่ บอกแล้วอย่า
พี่เอกอีกแล้ว
เฮ้ย กระจกเปิดอ่ะไหลเข้าไปได้ป่ะ
ตรงเนี้ย ผมว่ามันคุ้มค่าที่สุดในเส้นทางนี้เลย คือคนก็น้อยแล้วก็มันว้าวมากอ่ะ มันเป็นซากของวัดเก่า แล้วมองลงไปเมืองคาซ่า ภูเขาเห็นแคนยอน คือถ้ามาเนี่ย มาแวะตรงนี้ดีกว่า นะครับ มันจะเขียนในแผนที่จะเขียนว่า Ruin Monastery ถ้าร้านกาแฟมันเปิดจะเจ๋งมากเลยแต่ไม่เปิด ลงมาถึงในเมืองนะครับด้วยความหิวโหยครับ ก็สั่งของไปกระหน่ำเลย พิซซ่าโรยพริก อันนี้ ออริกาโน่อะไรก็ไม่รู้ผสมหลายอย่างมาก
พี่ใส่ทุกอย่างเลยเหรอ
ใส่ไปทั้งหมด นี่เป็นคนชอบกินอาหารรสจัด
โอ้โห พริกมันเหมือนพริกป่นบ้านเราเลยอ่ะ
อืม ร้านนี้ดีพิซซ่าแป้งบาง อืมผมผมอ้วนขึ้นเยอะมากต้องมีสองโลอ่ะ
อืม
อืมคือชิคกี้มือเลยอ่ะ
อร่อยมากเลยอ่ะ
นี่คืออาหารแขก อาหารที่นี่แหละผมว่าอาหารคาซ่ามากกว่า มีความจีน ตอนนี้เราลงมาอยู่ใกล้โรงแรมเรามากเลยครับ ถ้าหมุนดูเนี่ยกิโลเดียวจากโรงแรมมั้งไม่ถึงนะ
ไปถึงครับพี่
เออสวยนะ
สวยมากเขาลูกนู้นน่ะ
เนี่ย คือจุดที่เรายืนเนี่ยเราจะเห็นแบบหน้าผาแล้วก็ไอจุดที่รถวิ่งแล้วเราวิ่งไต่ขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเรามองจากตรงนี้ขึ้นไปอ่ะโอ้โห ขึ้นไปได้ไงเนี่ย route เนี้ยมันก็เป็น route ที่ทุกคนไป route แบบ tourist อะถ้ามีเวลาวันเดียว ส่วนใหญ่เขาเลือก route นี้ เพราะมันได้คำว่าหมู่บ้านที่สูงที่สุดในโลกตู้ไปรษณีย์ที่สูงที่สุดในโลกเนี้ย
ให้เลยเพราะมันสูงจริงให้ให้
แล้วคนก็ไปเที่ยวเยอะที่สุดในโลก
ใช่ สปิติวาเล่นี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งใน Dream Destination ของคนขี่มอเตอร์ไซค์เลย ถ้าไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ก็สายถ่ายรูปเนี่ย ผมว่ามันถ่ายรูปได้ทุกมุมจริงๆ ทุกมุมเลย โอเค สนุกสนานนะพบกัน อี พี หน้าครับ
ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ